พัชรวาทยังไม่ได้คุยธรรมนัสหลังสะพัดเตรียมขนสสพปรชย้ายสังกัดใหม่ พัชรวาทบอกสื่อต่อคิดไปเองบิ๊กป้อมโกรธนฤมลดอดตั้งพรรคกล้าธรรมชี้ยังไม่ได้คุยธรรมนัสหลังสะพัดเตรียมขนสสพปรชย้ายสังกัดใหม่ วันที่ สิบสาม สิงหาคม หกสิบเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาลพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมให้สัมภาษณ์ถึงแนวโน้มนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีจะรอดคดีที่ศาลรัฐธรรมนูญนัดอ่านคำวินิจฉัยความเป็นรัฐมนตรี ในวันพรุ่งนี้ สิบสี่ สิงหาคม หรือไม่ว่าเรื่องคดีของนายกรัฐมนตรีเป็นอำนาจของศาลแต่ตนได้ให้กำลังใจนายกไปเชื่อว่าจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเมื่อถามว่าหลังการอ่านคำวินิจฉัยคดีของนายกรัฐมนตรีอาจมีการปรับคณะรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีพลตำรวจเอกพัชรวาทกล่าวว่าเป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคที่จะต้องหารือส่วนกระแสข่าวที่พรรคพลังประชารัฐจะถูกปรับออกจากพรรคร่วมรัฐบาลได้หารือกับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐทางหรือไม่พลตำรวจเอกพัชรวาทระบุว่าตนไม่ได้คุยกับพลเอกประวิตรเลยและในงานวันเกิดที่ผ่านมาแม้จะไปร่วมก็ไม่ได้คุยเนื่องจากมีคนจำนวนมากรวมถึงร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรคก็ไม่ได้มีการพูดคุยกัน เมื่อถามต่อว่าแล้วได้มีการหารือกับร้อยเอกธรรมนัสถึงกรณีที่มีกระแสข่าวว่าจะขนสสของพรรคพลังประชารัฐไปอยู่พรรคกล้าธรรมที่นางสาวนฤมลภิญโญสินวัฒน์เป็นหัวหน้าพรรคหรือไม่พลตำรวจเอกพัชรวาทกล่าวว่ายังไม่เจอกันเลยก็เลยยังไม่ได้คุยเมื่อถามว่ามีกระแสข่าวว่าพลเอกประวิตรโกรธที่มีการตั้งพรรคใหม่พลตำรวจเอกพัชรวาทปฏิเสธการตอบคำถามร้องถามกลับสื่อว่าคิดไปเองหรือไม่เมื่อถามว่าเก้าอี้ของพลตำรวจเอกพัชรวาทยังแข็งแรงอยู่หรือไม่ พลตำรวจเอกพัชรวาทกล่าวว่าขึ้นอยู่กับนายกรัฐมนตรีส่วนที่มีกระแสข่าวว่าตนอยากทำงานเบื้องหลังไม่อยากทำงานเบื้องหน้านั้นพลตำรวจเอกพัชรวาทกล่าวว่าทุกอย่างอยู่กับหัวหน้า พิมพัทรายังไม่ได้รับสัญญาณปรับคณะรัฐมนตรีลั่นคนทำงานอยู่ที่ไหนก็ได้พิมพัทรารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมระบุยังไม่ได้รับสัญญาณปรับคณะรัฐมนตรี ลั่นคนทำงานอยู่ที่ไหนก็ได้นางสาวพิมพัทราวิชัยกุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมกล่าวถึงกรณีกระแสการปรับคณะรัฐมนตรีว่าเรื่องนี้ต้องถามหัวหน้าพรรครวมไทยสร้างชาติและนายกรัฐมนตรีส่วนโควต้ารัฐมนตรีของพรรคจะมีการปรับเปลี่ยนหรือไม่นางสาวพิมพัทรายิ้มกว้างก่อนตอบว่าในพรรคยังประชุมทุกวันอังคารซึ่งยังไม่มีการพูดคุยในเรื่องนี้เมื่อถามว่ามีสัญญาณมาถึงตัวเองหรือไม่ในการปรับเปลี่ยนตำแหน่งนางสาวพิมพัทราตอบว่าสัญญาณต้องมาจากหัวหน้าและเลขาธิการพรรคแต่ตอนนี้ยังไม่มีการส่งสัญญาณมาถึงตนเอง เมื่อถามว่าหากมีการสลับสับเปลี่ยนตำแหน่งส่วนตัวจะทำอย่างไรนางสาวพิมพัทราตอบว่าเราคนทำงานอยู่ที่ไหนก็ได้ซึ่งก็เหมือนเดิมไม่มีปัญหาแต่ก็ต้องถามนายกรัฐมนตรี